สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะ ไป หาขุดข่า อ่อนๆนะครับ เดี๋ยวพาคุณยายไปขุด ข้าง สวน วันนี้ก็คุณยายก็มา อยากได้ข่านะครับ เดี๋ยวพาคุณยายไปหาขุดข่าข้างบ้านเอามาต้มกิน ข่าอ่อนๆข้างบ้านก็มีปลูกไว้กินเป็นผักริมรั้ว ครับ เดี๋ยวเราพาคุณยายไปหาเก็บ หาขุด ข่าอ่อนๆไปต้มกินนะครับ ไปจิ้มน้ำพริก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ว่าจะกังไอ้
ไข่โนะสะอือ
หนักหนา โอ้ยกังแก้ก็มาเหรอ
หืม ไหน
ที่เขาเข้านะ
อืม
ไปกับกังแก้มา มาไทยหมดลำก็จะไป งานก็คือไทยกูก็ไปงานเขา
โอ้ย งาน จะขายของเนาะ สนุกไหมล่ะ คนเยอะไหมล่ะ
ก็มาเยอะคนเยอะเป็นงานเป็นไงเขางานเขาทำเขาทำเขางานเขาทำก็ยื้อว่าก็กับเขาเนาะ ก็ยกกับบัง
ก็ดีแล้วงานครึ่งคืน
ก็ตำรวจนาก็ไปถึงไอ้อัน ว่าตำรวจไอ้ก็ มาพูดตำรวจเรื่องนี้ฮะเนาะ เอ้ไอ้ก็งานไอ้ก็เรียกกาเฮงก็ แต่ นาเจ้าก็แต่เอง นายเรียมก็ไม่น่าเป็นการ ครู
มีแต่บ้านตัวเองเนาะ ใครจะไปมีเรื่องอะไร ก็เต้นก็เต้นสนุกสนานเฮฮาไป
สนานมีแต่คนเมา
มีแต่คนกินคนเมาคนสนุก
ในอันนี้บึ้งนะก็ มาอีเกีย
ยิ่งขุดก็ยิ่งขึ้นเอาไว้ทำไม
แม่ไปคือบอยฟังให้ไอ้บึ้งบอยอันนี้ก็กูก็บอยกูก็ ไปมังกินให้นะมังมา มังหาบึ้งแพงอันนานะ
โน่นข้างโน่นโน่นโน่น
เอาบึ้งบอยกอดกับไทยกับไทยโอ้ย
<laughs>
กูก็คอยตื้อคือตรงตื้อ บึ้งบอย
หาขุดข่านะครับ ข่าไปต้ม
ก็คือกับคนบ้างฮะ đã đi nghe ăn đây không cần đã đi.
อืม
จะมีหัวให้บ่ผ่าน
มี น่ะต้นเขียวๆอะ
แล้วก็บ่ เราจะเอาต้นตะพือก่อน กำลังขึ้นตัวเอาต้นหนึ่ง
ยิ่งขุดยิ่งขึ้น นี่แหละ
แข็งตกฮะ
นี่ฝั่งนี้
เอ็งนะเนี่ยบุญมือแล้ว โอ้ยบ้านนอกคอกนาเนี่ยกินแต่อย่างนี้แหละ
นู่นยายนู่นขึ้นเยอะนู่นนะ เล็กๆ
จะคือช่วยเลย เออ hai a thì cháu à dê mong bữa áp ra dê thì nó quát đó ừ nó cũng lo khi vậy nó không lâu cái tư. โอ้อันนี้ไม่เรื่องตัว
เนี่ยฝั่งนี้ขึ้นเยอะตัวเล็ก จิ้มน้ำพริก พริกปลาร้า
กินพริกปลาร้าอร่อย
พริกปลาร้าอร่อย
ไหนมันมีตรงนี้ โอ้ย
นั่นแหละ นี่ครับขา เอาไปปอกเปลือก จะไปต้ม ปูมันขึ้นง่ายเนาะยายเนาะ
เออกินง่ายเลยทำมีพริกลูก
นี่หัวปีนี่ กล้วยหัวปี จิ้มน้ำพริก
หักแล้วนี่ ทางแกนี่นะเต้ จ้ะอันนี้ เอาไปปลูก ไหนที่เขาใช้หน่อยไม่รู้ ถังไม่มีอะไรในต้นอะไรในต้นเพลยบอกเลย ไม่มีหมดแล้ว จะไม่ออกเลย
นี่ได้เยอะเลย ไว้นี่ก่อน
บอยใส่ก็ บอยเองนะไอ้ทุกข์เธอเอ๊ะ คนดูเนาะ มันไม่มี ไม่มีเลยมีแต่ต้นแก่ๆ
นี่ไงยายนี่ นี่
เดี๋ยวก่อน
นี่ เป็น
ตรงนี้นะ
ครับ
เตะเลย
เนี่ยต้นเล็กนี่นะ นี่ ใช่ต้นมันไหม ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว มี เลย
โอ้มันสวยมากเลย
เดี๋ยวให้น้ำมันลดก่อนค่อยมาเอาทางนี้ น้ำยังไม่ลด
นี่ไงยายนี่ นี่ นี่ขึ้นเยอะอยู่
ออกไปดูใช่ไหม จบขายแล้วใครไอ้จี้
มาหายายเนี่ยยายกินหมาก
อืม
ไฟดับ
บ่
จู่ๆก็ไฟดับไฟดับไหมอยู่บ้านนะ
โอ้ไฟดับ
ไฟดับไหม
อู้ดับบ่ในมากเลย
ไฟดับ ฝนไม่ตกก็ไฟดับ
อืม ว่ามามันก็ขายเอามา
เอ๊ะเป็นดาราให้หน่อย
อายุหง อืม ก็นั่งตะโกน
ไม่เป็นไรปกตินั่ง
จับ อืม ใช่ใส่เฟซ แสงเฟซ
ฝนก็ไม่ตกไฟก็ดับโอ้ตายตาย
เออ เก่าเก่า ก็ไปเอามางัวโอ้ก็ยังพักกระโดดชก เออ
เดี๋ยวฝาหลังคาร่วงใส่หัว
โอ้ ว่าอังยายแต่เบอร์เกอร์โลบใส่
เอารางวัลที่หนึ่งไปเลย
เออ
โอ้เนี่ย ดูบ้านนะครับบ้านสมัยโบราณ
มันไม่เงินให้มาคุกคอยงอย
ยายไม่มีตังค์ซ่อมเลยเนี่ยถูกหวยหน่อย หลังคา สมัยโบราณ ดูผนัง ไม้เต็มเต็ม
ตาก็งงเบิ้งแบบติดแล้ว มาจากขายของก็ไป